ยินดีต้อนรับสู่ Quiz Diary สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลอง test กันนะคะ ว่าเรารู้จักซีรีส์สงคราม ส่งด่วนมากน้อยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ชื่อภาษาอังกฤษของสงครามส่งด่วนบน Netflix คืออะไร Thunder Express Mad Unicorn Flash War Mass Unicorn Mad ในชื่อเรื่อง Mad Unicorn สื่อถึงลักษณะใดของตัวละครเอก ความมุ่งมั่นและกล้าหาญที่จะแตกต่าง ซีรีส์นี้มีการนำเสนอความท้าทายในธุรกิจขนส่งด่วนเรื่องใด การจัดการพัสดุจำนวนมหาศาลและระบบโลจิสติกส์ ซีรีส์นี้มีจำนวนตอนกี่ตอน 5 ตอน 7 ตอน หรือ 9 ตอน 7 ตอน ตัวเอกชื่ออะไร สันติ เคนรุ่ยเจีย สันติ ตัวละครใดถูกหักหลังโดยเจ้าสัว สันติเสี่ยวหยู รุ่ยเจีย สันติ ฝ่ายไหนร่วมเป็นพันธมิตรกับสันติ เคนเสี่ยวหยู และรุ่ยเจีย เจ้าสัวคณิน เสี่ยวหยู และรุ่ยเจีย ธุรกิจหลักในเรื่องคืออะไร อีคอมเมิร์ซ ขนส่งพัสดุด่วนเหมืองทราย ขนส่งพัสดุด่วน แรงบันดาลใจซีรีส์มาจากชีวิตจริงของใคร ผู้ก่อตั้ง Flash Express เจ้าของ Lazada หรือ CEO ของ DHL ผู้ก่อตั้ง Flash Express รุ่ยเจียมีบทบาทอะไรในทีม นักออกแบบระบบโปรแกรมเมอร์ นักลงทุน นักออกแบบระบบ ฉากในเหมืองทราย สะท้อนอดีตตัวละครใด เสี่ยวหยู สันติ หรือเคน สันติ ชื่อบริษัทของสันติ คือ ชื่ออะไร Thunder Express Lightning Delivery หรือ Flash Express Thunder Express ตัวละครสันติเคยกินอะไรประทังชีวิต ไก่หมู หรือหนู หนู สันติเป็นคนที่มีภูมิลำเนามาจากไหน เด็กดอยราวีเชียงราย สันติมาจากพื้นเพแบบใด ครอบครัวร่ำรวย เด็กดอย ในหมู่บ้านห่างไกล หรือครอบครัวเคยรวยมาก่อน เด็กดอยในหมู่บ้านห่างไกล ซีรีส์นี้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมและภาษาของชนกลุ่มน้อยกลุ่มใด ชาวมอญ ชาวจีน แต้จิ๋ว หรือชาวม้ง ชาวจีน แต้จิ๋ว ผู้กำกับของเรื่องนี้เคยมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใดมาก่อน One for the Road ฉลาดเกมส์โกง พี่มาก พระโขนง One for the Road สงคราม ในชื่อเรื่อง หมายถึง สงครามประเภทใด การแข่งขันและความขัดแย้งที่ดุเดือดในโลกธุรกิจ บทบาทของการถูกหักหลังมีผลต่อการดำเนินเรื่องอย่างไร เป็นแรงผลักดันให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นและหาทางแก้แค้นทางธุรกิจ ฉากใดในซีรีส์ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สันติเริ่มสนใจธุรกิจขนส่ง เห็นค่าส่งพัสดุจากไทยไปจีนที่แพงกว่าจากจีนมาไทยหลายเท่า ตัวละครรุ่ยเจียมีบทบาทสำคัญด้านใดในบริษัท การตลาดเทคโนโลยีและระบบไอทีการเงิน เทคโนโลยีและระบบไอที ตัวละครคนไหนที่มาร่วมทีมกับสันติเป็นคนแรก รุ่นเจีย ข้อใดคือความหมายแฝงของสงครามส่งด่วน นอกจากการแข่งขันธุรกิจ สงครามกับความยากจนและชีวิตที่ต้องดิ้นรน สันติแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและเรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างไร เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับกลยุทธ์เพื่อสู้ต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างสันติกับครอบครัวของเขามีผลต่อแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจอย่างไร ครอบครัวเป็นแรงสนับสนุนและแรงผลักดันที่สำคัญ สงครามราคาในธุรกิจขนส่งด่วนถูกนำเสนอในเนื้อเรื่องว่ามีผลกระทบอย่างไร สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลาง สันติมีความสามารถพิเศษด้านภาษาใดที่ช่วยให้เขาได้เปรียบในธุรกิจ ภาษาจีน จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สันติตัดสินใจกระโดดเข้าสู่วงการขนส่งด่วนคืออะไร เห็นความแตกต่างของค่าขนส่งระหว่างไทยกับจีน ซีรีส์เรื่องนี้มีการหยิบยกประเด็นเรื่อง Underdog คนตัวเล็กที่ถูกมองข้ามขึ้นมานำเสนออย่างไร ตัวละครหลักเริ่มต้นจากศูนย์และต้องสู้กับคู่แข่งที่ใหญ่กว่ามาก ตัวละครเสี่ยวยู่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงธุรกิจของสันติกับประเทศใด จีน สันติเข้าไปขอยืมอะไรกับเสี่ยวอยู่ ลิปสติก ทิชชู่ หรือปากกา ลิปสติก Thunder Express ลดราคาค่าส่งเริ่มต้นกี่บาท 19 บาท Thunder Express เข้าการแข่งประกวดกับมอลลี่ เป็นดิวเดย์อะไร 11.11 เจ้าสัวคณิน มอบของขวัญอะไรให้สันติก่อนจะร่วมโปรเจกต์หมื่นล้าน นาฬิกาสุดหรูเหรียญเพชรเข็มขัดสุดหรู นาฬิกาสุดหรู CEO คนใหม่ของคณินกรุ๊ปคือใคร เคนสันติรุ่ยเจีย เคน เป็นไงบ้างคะ คุณเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์สงครามส่งด่วนไหม หากใครชอบคลิปนี้ ช่อง Quiz Diary ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ